สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางช่อง YouTube Tip Confident นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางเพจ Facebook Tip Confident ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ ทิปก็มีหัวข้อที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคย วันนี้มาพบกันในหัวข้อเรื่อง หยุดพฤติกรรมเหล่านี้ก่อนที่คุณจะเสียผู้หญิงดีๆไป ค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่คบนะคะ แล้วก็มีแฟนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็เริ่มที่จะเปิดเผยตัวตนของตัวเองให้กันและกันได้รับรู้นะคะ แต่ว่าทิปก็มีพฤติกรรมของหนุ่มๆที่ถ้าคุณผู้ชายนะคะ หรือว่าหนุ่มๆเนี่ยมีพฤติกรรมเหล่านี้แล้วนะคะ จะทำให้ผู้หญิงไม่ทน หรือมองแล้วนะคะ ก็คืออาจจะพยายามที่จะบอกคุณหรือให้คุณปรับปรุงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยคุณก็ไม่สามารถที่จะดีขึ้นได้ หรือว่ายังเป็นพฤติกรรมเหล่านี้อยู่นะคะ วันหนึ่งคุณก็จะเสียเธอไปนะคะ มาฟังกันเลยนะคะที่พฤติกรรมแรก ไม่มีเป้าหมายในชีวิตค่ะ เป็นคนเลื่อนลอย เป็นคนที่ปล่อยชีวิตไปวันๆนะคะ บางคนอาจจะสำเร็จเทเมาเนาะ ไม่เป็นที่พึ่งพาให้กับฝ่ายหญิงได้เลยนะ ตรงนี้นะคะ วันหนึ่งเนี่ย เมื่อผู้หญิงเขาเห็น เห็นแล้วว่าในอนาคตเขาอาจจะต้อง จะเรียกยังไง เหมือนกับผู้หญิงเขาเห็นแล้วว่าอนาคตอ่ะ คุณก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้นใช่ไหมคะ อยู่กับคุณแล้วรู้สึกเหมือนจะไม่มีอนาคตอะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งผู้หญิงก็ไปจากคุณนะคะ ข้อที่สองค่ะ เป็นคนที่อ่อนแอค่ะ หมายถึงจิตใจ จิตใจอ่อนแอไม่เข้มแข็งนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยไม่สู้งาน ไม่สู้อะไรทั้งนั้นเนาะ หนักไม่เอาเบาไม่สู้นะคะ ตรงนี้เนี่ยผู้หญิงก็จะรู้สึกว่าโอ๊ย ไปดีกว่า <laughs> ประมาณนี้นะคะ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่สามค่ะ ก็คือ เป็นคนที่ไม่มีความเป็นผู้นำ แบบไหนที่เรียกว่าไม่เป็นผู้นำ คือพอคบไปนะคะ บางคนก็คือถึงอยู่อยู่กันแต่งงานอยู่กันเป็นเป็นครอบครัวนะคะ แต่ว่า เวลามีอะไรเนี่ยผู้หญิงเนาะจะต้องเป็นคอยแบบ บอกเป็นคนคอยบอกคอยเตือนคอยสอน คอย บอกทุกเรื่องอะค่ะ ทำมันทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า เขาต้องการคนที่จะมาเป็นผู้นำชีวิตมากกว่าที่จะเป็นคนที่ต้องคอยพูดคอยบอก คอยตัดสินใจอะไรต่างๆในชีวิตคู่หรือชีวิตครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงเขาก็จะ ไม่ทนนะคะก็จะไม่โอเคตรงนี้นะคะ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่สี่ค่ะ ก็คือ คุณผู้ชายมีนิสัยเจ้าชู้ค่ะ เจ้าชู้มากนะคะแล้วก็ โกหกเก่งอะไรประมาณนี้นะคะคือ ความเจ้าชู้หรือความไม่ซื่อสัตย์นี้นะคะบางทีเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาสำหรับชีวิตคู่ มากมากเลยทีเดียวนะคะ มันจะก่อให้เกิดความไม่ไว้ใจนะคะแล้วอีกคนเนี่ย ถ้ารู้ว่าคุณผู้ชายไม่ซื่อสัตย์หรือว่า เจ้าชู้แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความทุกข์ใจ ชีวิตคู่หรือการคบกันแล้วมีแต่ความสุขทุกข์ใจไม่มีความสุขวันหนึ่งนะคะคุณผู้หญิงเขาก็จะไปจากคุณเช่นเดียวกันนะคะหัวข้อต่อไปหัวข้อที่ห้า เป็นคนที่เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ไม่ฟังใครค่ะ ไม่ฟังความคิดเห็นของแฟน หรือคนที่อยู่ด้วยนะคะ ชีวิตคู่ก็ต้องมีการพูดคุยปรึกษา มีปัญหาก็ต้องพูดคุยแล้วก็ รับฟังความคิดเห็นของกันและกันนะคะแต่ถ้าคุณผู้ชายเนี่ยเอาตัวเองเป็นใหญ่เป็นจุดศูนย์กลาง ความคิดเห็นของคุณ เป็นใหญ่คุณถูกคนเดียวถูกเสมอ มันก็เป็นปัญหาให้กับชีวิตคู่นะคะ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่หกค่ะ เป็นคนที่ชอบบังคับ ข่ม ลักษณะข่มก็คือผู้ชายข่ม ข่มผู้หญิงอะ ข่มแฟนต่อหน้าเพื่อน ข่มแฟนต่อหน้า ญาติพี่น้องครอบครัวนะคะไม่ให้เกียรติกันนะคะตรงนี้ผู้หญิงจะมีความรู้สึกด้อยค่าแล้ววันหนึ่งเธอก็จะไม่ทนอีกเช่นกันนะคะ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่เจ็ดค่ะหัวข้อสุดท้ายในวันนี้ คุณผู้ชายเป็นคนที่ชอบพูดจาทำร้ายจิตใจนะคะ นอกจากจะไม่เคยให้กำลังใจไม่ให้คำแนะนำอะไรแล้ว ยังชอบพูดจาทำร้ายจิตใจ บางครั้งอาจจะมีความขัดแย้งนะคะ ก็ทะเลาะกันด่าทอด้วยถ้อยคำที่หยาบๆคลายๆเสียหาย เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกเจ็บปวด เป็นการทำร้ายจิตใจ และสำคัญเลยก็คือมีการทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมองว่าถ้าผู้หญิงนะโดนทำร้ายจิตใจยังไม่เท่าไหร่นะ ผู้หญิงก็จะมีความอดทนมากมากที่สุดอ่ะบอกเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมีถึงขั้นที่ว่าโอ้ยทำร้ายร่างกายถึงขั้นแบบตบตีทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นลงไม้ลงมือมันแต่ในชีวิตจริงนะเห็นเคยเห็นก็คือคือผู้หญิงหลายคนก็ทนนะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ ผู้หญิงก็ก็จะไม่ทนหรอกไม่มีใครที่จะมาทนไม้ทนมือทนอะไรแบบที่มีความกดดันไม่มีความสุข ไม่สามารถอยู่ได้เลยนะคะ หลายๆคู่ก็คือเห็นก็คือจบแล้วก็เลิกลากันไปเยอะนะคะสำหรับเรื่องของความรุนแรงอ่ะการทำร้ายร่างกายตรงนี้ในส่วนตัวของทิพย์แล้วนะคะ ทิพย์ก็จะมองว่ามันไม่ควรไม่ควรมีเหตุการณ์นี้ในชีวิตคู่หรือชีวิตครอบครัวเลยนะคะ คือคนเราคบกันมันก็ต้องมีเหตุผลใช่ไหมคะ พูดคุยตกลงกันเนาะ การทะเลาะกันถึงขั้นตบตีทำร้ายร่างกายกัน เกิดปัญหาความรุนแรงในครอบครัวเป็นสิ่งที่ไม่ไม่โอเค ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับพฤติกรรมของคุณผู้ชายนะคะ ที่ถ้ายังทำพฤติกรรมเหล่านี้แล้วเนี่ย วันหนึ่งคุณจะเสียผู้หญิงดีๆไปนะคะสำหรับในวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ ป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากโควิด สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะ ล้างมือบ่อยๆค่ะ พกเจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือแล้วก็บริเวณที่สัมผัสค่ะ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล หากมีโอกาสได้ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังคงต้องดูแลและป้องกันตัวเองแบบนี้อยู่นะคะสำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย